พี่เต้ยเนี่ยอาชีพนะครับ รับเหมาก่อสร้าง
ครับ
นะ หน้างานอยู่จากขอนแก่นนะครับ
ครับ
มาจากขอนแก่นนะเหมือนหน้าปากซอยเลย
ใช่ครับ <chuckles>
นะ วันนี้ตรงดิ่งมารับรถนะครับอ่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดคนกำลังดูคลิป หรือคนที่กำลังอาชีพไม่ว่าจะเป็นรับเหมาหรืออาชีพต่างๆนะครับ ถ้าสนใจอยากรถลองฟังพี่เต้ยดูครับ ไม่มีหน้าม้าผมแน่นอนนะครับถูกไหม
ไม่ครับผม
ตัวจริงเสียงจริงมา
ครับมาหาพี่ตั้มได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนคือดันได้ทุกคัน
นะ สู้ทุกเคส
สู้ทุกเคส
นะ
ผมมั่นใจครับเคสนี้สุดยอด
เยี่ยมไหม
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
พี่ขายปลาเผาอยู่ นะขายเมี่ยงปลาถูกไหม
ค่ะ
นะอันนี้เลี่ยมพระ
ครับผม
นะก็คือรับเลี่ยมพระอยู่รู้จักที่ได้ไงครับ
มีพี่เขาแนะนำมา
มีแนะนำมาแล้วมาแล้วผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังเลยครับผม
ไม่ผิดหวัง
ครับผม
เอาจริงๆคิดว่าตัวเองจะได้รถไหม
คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับผม
<laughs> น่าจะไม่ได้
<chuckles> ครับผม
แล้ววันนี้มาเป็นไงวันนี้ได้สมใจไหม
ได้สมใจครับผม
ได้สมใจจริงๆนะโอ้โหนี่แบบสุดยอดมากแล้ววันนี้ใช้เงินออกรถไปเท่าไหร่นะครับ
ใช่ได้
หมื่นเท่าไหร่นะ
หนึ่ง
12,500
12,500เป็นเจ้าของรีโง่นะปี 2018 ออกได้จริงๆไหม
ครับ ได้จริงครับ
โหดีใจไหม
ดีใจมาก
ดีใจมาก
นี่ให้เป็นของขวัญเลยนะเอาไปทำมาหากินและที่สำคัญผมให้โปรไปครับ
<chuckles> ครับผม ครับผม
ขับฟรีไปก่อนเลย90 วัน
ครับผม
ไม่รู้ผ่อนไม่ผ่อนไม่รู้อะแต่ปีนี้ไม่ต้องผ่อนนะไปผ่อนอีกทีเป็นเดือนกุมภาเลย
ครับผม
นะ90 วันดีไหม
ดีครับ
นะเอาไปใช้งานก่อนเลยลุยหาตังค์ก่อน นะคนที่กำลังดูคลิปเรามาเราจะบอกเขาว่ายังไงดีครับ
ที่นี่ออกรถ ง่ายครับ
ง่ายจริงไหม
ง่ายง่ายจริง
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากครับ
เสื้อใคร
การบริการ
ครับการบริการดีครับ
โอ้โห เสื้อใคร เสื้อใคร
ซื้อกับพี่ตั้ม
พูดให้มันดังๆให้รู้สึกว่าเอ้ย เสื้อใคร
<chuckles>
อ่ะเอาโอเควันนี้ผมส่งมาความสุขให้นะเอาไปใช้เฮงๆรวยๆนะสร้างรายได้เยอะๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณครับ
RBPK รถบ้านพลอยขวัญศูนย์รวมรถดีๆในฝันรถยนต์คุณ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ อยากให้ทุกคนดูนะครับ พี่ไก่กับพี่สุดาเนี่ย ขายขนม แต่ไม่มีหน้าร้าน
ค่ะ ไม่มีหน้าร้าน
ไปรับขนมนะ ไปรับขนมมาแล้วก็ไปขายถูกไหม
ค่ะ
อาชีพแบบนี้ก็ซื้อได้จริงไหม
จริงค่ะ
จริงครับผม
ถูกไหม โดยเขาซื้อไงเขาก็ไปซื้อตามร้านแล้วก็ไปส่งตามลูกค้านะคือไม่มีหน้าร้านนะแบบนี้ก็ออกรถได้ ออกได้จริงไหมครับ
จริงครับผม
จริงค่ะ
นะพี่สุดาใช้เงินดาวน์ไปเท่าไหร่
20,000 ค่ะ
20,000และที่สำคัญผมให้ซื้อคนเดียวด้วยนะ เท่ปะ
ค่ะ
นะไม่ต้องยุ่งกับใครเลยแล้วซื้อคนเดียวจริงๆหน้าม้าไหม
ไม่น่ามาค่ะ
ไม่น่าม้าซื้อจริงเจ็บจริงเล่นจริง
ค่ะ
<laughs> นะ
ครับผม
อยากถามความประทับใจก่อนว่ามาซื้อที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ก็ประทับใจอะการบริการของเฮียตั้มอะค่ะสนใจใส่ใจลูกค้าดีอะค่ะ
ครับผม
จะโทรเช็คตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าจะคอยสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราตลอดอะค่ะแล้วก็จะช่วยดันเคสให้เราผ่านนะคะ
ครับ ถ้าจะต้องซื้ออีกคัน จะซื้อกับผมอีกไหมครับ
ซื้อค่ะ
ซื้ออีกใช่ไหมเนี่ยอ่านไหมนี่เขาปากแล้วจะซื้ออีกคันแล้วนะ ครับผมก็ถ้ามีคนที่กำลังดูคลิปอยู่นะอยากให้เชิญชวนเขาหน่อยว่า มาที่นี่ได้อะไรกลับไปบ้าง
มาที่เต็นท์เฮียตั้มนะคะเต็นท์รถบ้านพลอยขวัญนะคะจะได้ความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอนค่ะไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะเราสามารถมาปรึกษาเฮียตั้มได้เลยค่ะเดี๋ยวเฮียตั้มจะช่วยให้เรามีรถได้ค่ะ
ครับผม ที่สำคัญต้องกินอิ่ม
ได้ครับ
มาถึงต้องกินก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากันเป็นหนี้ค่อยว่ากันแต่
ครับผม ดีมาก
เรื่องท้องต้องอิ่มก่อน
ดีมากครับ
แล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดอะไรออก
ได้ครับผม
นะวันนี้ผมก็ขอส่งมอบให้พี่ไก่กับพี่สุดานะเอารถเอาไปขนเงินขนทองมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณมากนะ
ครับผม ได้ครับ
ก็อย่างที่บอกครับอันนี้น้องเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับเงินเดือน
ค่ะ
17,000 นะฮะ
ใช่
ซื้อไม่ยากนะแล้วก็ไม่วุ่นวายถามว่าใช้เงินดาวใช้นะครับมีอย่าง
ค่ะ ใช่
Okay.
เดียวคือน้องอาจจะติดแท็กซี่นะ
ค่ะ
ติดหลายที่นะติดมาแต่ว่าไม่เป็นไรครับไขปัญหาคือเขาบอกปัญหาเราตรงๆวันนี้ก็ได้เป็นหนี้จริงๆ
Okay.
อืม <chuckles> ค่ะ
นะ ถูกไหมฮะถ้าเกิดคนกำลังดูคลิปน้องฝนอยู่น้องฝนจะแนะนำว่ายังไงดีครับ
ค่ะ ก็ ถ้าอยากออกรถแบบว่ามีพี่ๆคอยดูแลแล้วก็แนะนำเนี่ยคิดว่าถ้าซื้อรถคันแรกแต่อยากซื้อมือสองก็มาซื้อกับพี่ตั้ม
โอ้โหได้เป็นหนี้สมใจโอเควันนี้พี่ส่งมอบรถให้ขอให้ฝนเอาไปใช้เฮงๆรวยๆขนเงินขนทองนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของผมนะครับ
ครับ
นะเห็นอย่างนี้นะครับทำงาน2ที่นะครับพี่มนตรีเนี่ยทำงานอย่างแรกก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลอพาร์ตเมนต์
ครับ
ถูกไหม
ครับผม
แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือเป็นรปภ
ครับผม
ถูกไหมทำ2อาชีพเอาเวลาไหนไปหลับไปนอนไม่รู้นะ
มีครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาถามความรู้สึกกับพี่เขาหน่อยว่ามาดูรถที่นี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
สุดยอดเลยครับบริการดีมากเลยครับ
นะ
รวดเร็วทันใจครับผม
มา2วันเองนะ
มา2 วันครับ
ได้รถวันนี้แล้ว
ได้รถวันนี้แหละครับ
ถามผมไปเอาเลยได้ไหม
<laughs> ครับ
ผมไปเอาเลยได้ไหมนะออกเอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากครับผม
นะแล้วออกง่ายจริงไหม
ออกง่ายจริงครับ
ถ้ามีเพื่อนมีพี่มีน้องจะแนะนำไหม
แนะนำมานี่ที่นี่เลยครับ
ซื้อกับใครดี
พี่ตั้มครับ
ได้เป็นหนี้สมใจไหม
ครับผม
นะก็อย่างที่บอกครับลูกค้าที่ทำอาชีพนะ
<laughs> ครับ
ทุกอาชีพสามารถออกรถได้จริงๆแล้ววันนี้
ครับ
พี่มนตรีไปอีกหนึ่งได้แคมเปญไปนะครับผ่อน 7,000 กว่าบาท1ปีเต็มหลังจากนั้นค่อยผ่อนแค่ 10,000 ดีใจไหม
ดีใจครับผม
โอเควันนี้ตั้มขอส่งมอบความสุขนะครับแล้วก็เอารถไปขนเงินขนทอง
ครับ ครับ
เอาไปเจริญก้าวหน้านะเอาไปขนเงินได้เยอะๆนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับผม
พี่ธนากรเนี่ยทำงานบริษัทนะซื้อร่วมกับแฟนนะ
ใช่
ที่สำคัญไฮไลท์คืออะไรไหมดาว0 บาทฟรีดาวจริงๆนะถูกไหม
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็มารับรถวันนี้มารับแล้วจริงๆนะไม่มีหน้าม้ามีหน้าม้าไหม
ไม่มีครับไม่มีหน้าม้าเลยนะครับ
นะ คนที่กำลังดูคลิปพี่อยู่พี่ธนากรจะบอกเขาว่าไงดี
ถ้าอยากได้รถดีๆหารถต้องมาที่นี่เลยครับเนี่ย
ที่ไหน
ตั้มพลอยขวัญครับ
โอเค
ที่ร้านตั้มพลอยขวัญเลยเฮียเขาใจดีด้วยครับ
นะ ใจดีไหม
ใจดีครับผม
โอเควันนี้ตั้มส่งความสุขให้นะครับส่งมอบความสุขให้เอารถไปขนเงินขนทองมีความสุขมากๆนะร่ำรวยร่ำรวยมากๆครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับผมครับผมครับ
วันนี้เรามาแนะนำกับลูกค้าทำอาชีพนะครับค้าขายเสื้อผ้าอยู่ตลาดนัด
ใช่ค่ะใช่
นะอยากจะถามน้องนัทว่าออกยากไหม
ไม่ยากไม่ยากเลย
ตกใจ 2 วันเองนะ
ใช้เวลา2 วันตกใจมากค่ะ
เห็นไหมได้เป็นหนี้แล้ว
<laughs>
นะได้เป็นหนี้แล้วนะ
ใช่
ขายหูขายตั้งแต่ตี 4ถึงบ่ายโมงใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
นี่ก็นอนช่วงบ่ายนะแล้วมารับรถ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยากถามความรู้สึกก่อนน้อง
ความรู้สึกเหรอเร็วบริการดีแล้วก็ ประทับใจรถสวย
รถสวย
ถูกใจค่ะถูกใจแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ take care แล้วก็สนับสนุนคนที่แบบว่าอยากจะซื้อรถไปทำอาชีพต่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือได้โอเคมากค่ะ
ครับ ครับผม ที่สำคัญ
ใช่
น้องนัทไม่มีเครดิต
ใช่
ไม่เคยกู้อะไรเลย
ไม่มีเลย
ถูกไหม แล้วก็ใช้เงินดาวน์จริงๆก็ไม่ได้เยอะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช้เงินดาวน์ประมาณ 30,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะใช่
นะที่สำคัญคือผ่อนได้แคมเปญให้ไปอีก12 งวดแรกผ่อน 8,000 กว่าบาทเอง
ใช่0%ปีแรกค่ะปีแรก 0% ค่ะ
12ปีแรก 8,000 กว่าบาท นะโอ้โห
ยอด
ดีใจไหม
ดีใจ
ได้รถคันแรกแล้ววันนี้ขอให้น้องนัทเอารถไปขนเงินขนทองสร้างรายได้เยอะๆมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อุดมเนี่ยทำอาชีพเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์นะอยู่ที่ไหนนะพี่
ครับ อยู่บางบอนครับ
อยู่บางบอนใครผ่านไปผ่านมาแวะไปหาได้นะครับนะ
ครับผม
ผมอยากถามพี่อุดมก่อนว่าการบริการของรถบ้านพลอยขวัญเป็นไงบ้างครับ
สุดยอดเลยครับบริการดีแนะนำ
นะ
การ
การที่จะเป็นหนี้
ที่จะเป็นหนี้ <laughs> แนะนำการขายดีครับแล้วก็บอกดีใจครับดีใจครับ
ครับผม ครับ วันนี้รถถูกใจไหมครับ
โอเคเลยครับรถนี่สวยงามมาก
ถูกใจนะ ครับนะอยากได้4
ร้อย
ประตูก็จัดให้นะครับวันนี้
ครับผม
นะเอาไปส่งเสริมสร้างอาชีพต่อนะครับ
ครับ
เผื่อเวลา จะลุยไปไหนมาไหนนะครับเอาไปสร้างรายได้ถ้าเกิดมีคนกำลังดูคลิปพี่อุดมอยู่พี่อุดมจะแนะนำเขาว่ายังไงดีครับพี่
ครับ โอ้แนะนำมาออกที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับ
บ้านไฟขวัญ
ซื้อกับใครดี
ซื้อกับคุณตั้มนะครับเนี่ยคุณตั้มรูปหล่อของเราครับใจดีมากๆนะครับผม
โอ้โห ขอบคุณมากครับแหมวันนี้ส่งมอบความสุขให้ครับ
ครับผม
มาเดี๋ยวถ่ายรูป พี่วิสิตเนี่ยนะอาชีพนะขายขนมปังอยู่ในตลาด นะครับวันนี้มาซื้อรถกับเราเป็น Revo นะครับปี 2017 นะอยากถามความรู้สึกหน่อยว่าการจัดไฟแนนซ์ที่นี่เป็นไง
ไม่ยากอย่างที่คิดครับ
และไม่คิดอย่างที่ยาก
บริ อย่าง
<laughs> โอเคไม่ยากอย่างที่คิด วันนี้พี่พิสิทธิ์นี่คือไฮไลท์นะพี่พิสิทธิ์ซื้อคนเดียว
ครับ
ไม่มีคนค้ำ
ไม่มีคนค้ำ
และที่ ตรงประเด็นสำคัญเลยนะ พี่พิสิทธิ์ไม่ใช้เงินดาวน์ออกรถ ฟรีดาวน์จริงๆ
ไม่ใช่ใช่ฟรีดาว
รู้สึกจะใช้600กว่าบาท
ประมาณนั้น
ถูกไหม นี่ออกได้จริงๆนะ
ครับ
เฉพาะประกันก็10,000 กว่าแล้วนะแต่วันนี้ใช้เงิน600กว่าบาท ออกได้จริงๆถ้า มีคนที่กำลังดูคลิปที่พี่พิสิทธิ์อยู่เนี่ยอาชีพพ่อค้าแม่ค้าหรือสนใจอยากออกรถพี่พิสิทธิ์จะแนะนำเขาว่าไงเนี่ย
แนะนำมาให้มาที่วิสารออโต้คาร์รถบ้านพลอยขวัญ
เป็นที่เดียวกันอยู่แล้วนะครับวิสารหรือพลอยขวัญมาซื้อใครดี
ที่เดียวกัน
<laughs> ซื้อใคร
คุณตั้ม
<laughs> จำชื่อผมไม่ได้
ไม่ใช่ว่าจะบอกตำแหน่ง
อ๋อโอเค อ๋อ
ผู้จัดการตั้ม
โอเคได้ครับวันนี้ยินดีมากนะครับนะก็ขอบคุณพี่พิสิทธิ์ที่ให้โอกาสเรานะครับ
ครับ
เรารับรองว่าเราจะดูแลกันต่อไปนะครับผมวันนี้เอารถไปขนเงินขนทองเฮงๆรวยๆครับมีความสุขมากๆครับผม
ครับสาธุครับสาธุสาธุครับ
อยากถามพี่สุภัตตาก่อนว่ามีความประทับใจอะไรที่นี่บ้างครับ
โอ้ประทับใจตั้งแต่แรกเลยค่ะการดูแลการต้อนรับ
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็อธิบายรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยแนะนำ
แล้วก็มีความกังวลอยู่นะครับว่าจะได้ไหมถูกไหมฮะเพราะหนึ่งก็หลายอย่างคือพี่สุภัตตาก็จะมีปัญหาเรื่องนี้หน่อยนะ
ใช่ค่ะ
ช่วยได้ไหมล่ะ
ได้เลย
ถูกไหมช่วยได้ถูกไหมแล้วเราก็ได้จริงๆแล้วแคมเปญก็คือได้ใช้บัตรประชาชนจริงๆถูกไหม
ได้ค่ะได้จริงๆใช่ค่ะ
นี่ไม่โม้อยู่แล้วนะไม่มีหน้าม้า
ไม่ ค่ะ
นะถ้าเกิดผมถามหน่อยครับถ้าเกิดมีคนกำลังดูคลิปพี่สุภัตตาอยู่ว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยซื้อกระบะตอนเดียวนะแล้วคือมีปัญหาเรื่องเครดิตแล้วมาที่เนี่ยออกได้จริงๆไหม
ค่ะ ออกได้จริงๆค่ะก็ไม่ยุ่งยากเลยใช้เวลาไม่นาน
ครับ ไม่นานด้วยนะ
ค่ะ
รู้ผลตั้งวันที่มาเลย
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ถ้ามีพี่มีน้องจะแนะนำไหมครับ
แนะนำแน่นอนค่ะ
ครับผมซื้อใครดีครับ
คุณตั้มค่ะบ้านพลอยขวัญค่ะ
โอเค บายไปขวัญโอเควันนี้ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ผมขอส่งมอบความสุขต่อให้กับพี่สุภัตตาเอาไปขนเงินขนทองสร้างรายได้เยอะๆนะครับมีความสุขมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
บริการดี
ครับผม
ติดตามลูกค้า
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆคือจากเป็นลูกค้านะกลายเป็นเหมือนน้องชายนะก็คือมาประจำนะมาจนแบบว่านะเมื่อไหร่ตาผมแล้ววันนี้ได้สมใจแล้วนะ
ครับพี่
รู้จักผ่าน Facebook ค่ะ
Facebook แล้วทำไมถึงโทรมาเลยครับ
ใช่ ก็เห็นรีวิวต่างๆอะค่ะที่
นะครับผม
Facebook แล้วก็พอดีมาเห็น พี่ตั้มใน Facebook
ครับผม
แล้วก็มีใน TikTok ด้วย
โอ้โหนะก็เลยตามมาดู
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยตามมาดู
ครับแล้วผิดหวังไหมครับ
ไม่ผิดหวังค่ะ
นะวันนี้คุณก๊อฟนะครับใช้เงิน0 บาทออกรถ
ใช่ค่ะ
เรื่องจริง
เรื่องจริงค่ะรับประกัน
ไม่มีหน้าม้าอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
มีแนะนำมาได้ยินข่าวว่าพี่ตั้มดันรถได้เร็ว
โอ้โห
ออกเร็วมากอันนี้ประทับใจเลย
ครับผม
มาถึงก็ประทับใจเลย
ประทับใจเลย
2 วันได้รถเลย
2 วันนะครับผมมาจองเสร็จตีรถกลับขอนแก่นเลย
ครับสุดยอดจริง ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปเลย
<laughs> ถ่ายรูปเสร็จก็อนุมัติเลย
วันนี้อนุมัติแล้วก็ตีรถมาจากขอนแก่นอีก
ใช่ครับ ครับผมเพื่อมารับรถเอง
โอ้โหเป็นไงบริการที่นี่เป็นไงพี่
สุดยอดพี่สุดยอดมากเลยครับสุดยอดมากประทับใจเลยล่ะ
สุดยอดไหม แล้วอย่าง เอกสารยุ่งยากไหมพี่
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เลย
เห็นไหม
ไม่ยุ่งยาก
ผมบอกแล้วตั้มไม่เคยโม้
ของแท้ครับของแท้
ตั้มไม่มีหน้าม้าผมฝากพี่เต้ยหน่อยมูถ้ามีคนกำลังดูหรือว่ามีอาชีพอีกหลายๆอาชีพที่อยากได้รถฝากพี่เต้ยเป็นหนึ่งกระบอกเสียงให้หน่อยสิว่าเอ้ยมันทำได้จริงไหม
ทำได้จริงครับมาเลย
นะ
รถบ้าน
รถบ้านพลอยขวัญถูกไหม
ของแท้ครับไฟขวัญครับมาได้เลย
ครับผม
มาได้เลยรถมีเด็ดสวยๆทั้งนั้น
ครับ
ชอบคันไหนเลือกได้เลยพี่ตั้มดันให้ได้ทุกเคส
เห็นไหมแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดมีคนจะซื้อรถพี่น็อตจะแนะนำว่ายังไงดีครับ
อ๋อก็แน่นอนครับก็ต้องแนะนำที่นี่เป็นอันดับแรกเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ซื้อกับใครดีครับเจ๊
ก็ซื้อกับพี่ครับ
ครับผมอ่ะผมชื่อตั้ม <laughs> พี่น็อตลืมชื่อ <laughs> โอเค
แนะนำมาออกที่นี่ได้เลยนะครับ
ครับ
บ้านไฟขวัญ
ซื้อกับใครดี
ซื้อกับคุณตั้มนะครับเนี่ยคุณตั้มคุณรูปหล่อของเราครับใจดีมากๆครับผม
โอ้โห ขอบคุณมากครับแหมวันนี้ส่งมอบความสุขให้ครับ
ครับผม
มาเดี๋ยว